ไม่เหมือนอันนู้นเนาะอันนู้นกลับหน้ากลับหลัง
ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่พอได้อยู่
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วเดี๋ยววันหลังก็ถ้าไลฟ์สดเป็นคนถือต้องอันนู้นเนาะ
ครับ
อันนี้ถือเอง นะคะ ให้ดูต้นนะคะ อันนี้คือต้นฝากเลี้ยงนะคะ ฝากเลี้ยง1 ปี1 ปีจะส่งไซส์ประมาณนี้นะคะ จะไม่ส่งสูงริบลิ่วนะคะ เพราะว่ามันอยู่เกี่ยวกับต้นทุนด้วยนะคะ แต่ว่าโคนเนี่ยรับรองใหญ่แน่นอน สมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนทีนี้ จะไปเติบโตยังไงแล้วแต่ท่านแล้วนะคะแร่ธาตุหลังจากนี้ที่จะให้ใช้นะคะ ต่อจากนี้ก็คือปุ๋ยที่คุณจะต้องใช้ นะคะปุ๋ยตัวนี้นะคะ ปุ๋ยสารปรับปรุงดินเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะ นี่แหละ อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าคุณเตรียมดินไปแล้วมันก็จะมีปุ๋ยที่มันกินอยู่ในดินนะคะอย่างน้อยๆก็คือปีถัดไปที่มันจะแทง จันทร์นะคะ ก็คือ100 ถึง 120 กิโลต่อต้นต่อปีนะคะ ต่อต้นต่อปี นี่คือถ้าดินคุณนะคะไม่พร้อมต้องใช้อีกตาหนึ่งนะคะ อันนี้เราเริ่มต้นนะคะ เราเริ่มต้นแต่อีกตาหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คืออันนั้นมันจะมีแมกนีเซียมอยู่นะคะ มีเฉพาะเอสอูดอันนี้มีทั่วไปนะคะ อันนี้คือป้องกันด้วงนะคะเส้นนี้คือป้องกันด้วงนะคะคือโกมาดูและโพลิแทคนะคะ ใช้ร่วมกันฉีดป้องกันด้วงได้3 เดือนนะคะ3 เดือน เพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายที่คุณจะฉีดคือเดือนเมษานะคะ หลังจากเมษาไปแล้วห้ามฉีดเด็ดขาดเลยนะคะ มันจะไปอยู่ในผลนะคะ อันนี้สำหรับต้นเล็กนะคะ ต้นเล็ก คนที่ว่าต้องการอนุบาลต้นเล็กมาจนถึงฝากเลี้ยงเนี่ยนะคะนี่ก็คือใช้ตัวนี้นะคะ แอนทาโกนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเชื้อรานะคะ ตัวที่เราใช้อยู่ประจำเลยก็คือตัวนี้นะคะคาเบนาซินนะคะ ที่ใครเอามาใส่ <laughs> เปลี่ยนป้ายใหม่นะคะ ตรงนี้คือกลุ่มเชื้อราทั้งหมดนะคะ กลุ่มเชื้อราทั้งหมดนะคะ ก็สารปรับปรุงดินนะคะ อย่าลืมว่าเมื่อเราลงปลูกแล้วเราควรปรับสภาพดินด้วยนะคะ ก็คืออย่าลืมปุ๋ยนะคะ สูตรอีกตัวหนึ่งก็คือไม่ได้เอามาตรงนี้คือ20 20 20นะคะที่จะต้องใช้เป็นเคมีเป็นปุ๋ยเคมีที่จะต้องใช้ร่วมถ้าคุณอยากจะให้มันแทงจันทร์โดยเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นในสูตรนั้นมันจะพร้อมหมดนะคะ พร้อมสมบูรณ์เลย ที่เรากล้าพูดเพราะว่าเราใช้มา2 ปี 3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เห็นผลในเมื่อก่อนหลาย ๆ กลุ่มที่เอาต้นไปนะคะ ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ยังไม่ออกดอก แต่หลังจากที่เราเอาปุ๋ยไปให้ใช้ปุ๊บปรับตามสภาพทุกอย่างที่เราบอกแล้วเนี่ย ปีครึ่งไม่เกินนี้นะคะ แทงจากลองดูนะคะ อย่าเชื่อสักทีเดียวต้องได้ทดลองซะก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สต็อปก่อน โอเค